ในวันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจินะคะเป็นอิโมจิไลค์โพสต์ของ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดยอดอิโมจิยอดไลค์น้อยนะคะก็ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกันไปนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า KMMKTH หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เข้ากันไปด้านในได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ KMMKTH ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMMKTH แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ กดไปที่ Facebook กันเลยค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นอิโมจินะคะ ตัวอิโมจิก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะ และเรทราคาที่แตกต่างกันไป ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดละกัน จะเป็นตัว 6228 นะคะ จะเป็นตัวรูปลักษณ์นะคะ ค่ะมาที่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของมันเอง ลิงก์ตัวนี้ค่ะลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่เราจะใช้บริการนะคะ ก็เลือกโพสต์กันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้ละกัน กดเข้าไปด้านในได้เลย ตัวนี้นะคะ ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะกันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 16 นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยจำนวนตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะคะ ใส่กันไป 100 นะคะ ในราคา 8 บาทเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันเลย ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำ make order มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดอิโมจิหัวใจที่สั่งซื้อกันไปก็ได้ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ทางระบบก็บวกเพิ่มขึ้นมาให้อีกด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตัวนี้กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ ไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันได้นะคะ ยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ในเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากเลยค่ะ ลองไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ ราคาถูกยอดก็ขึ้นไวมากๆเลยด้วย